แซ่บๆนำกัน พริกผงนะคะ บ่ต้องใส่หลายมันเผ็ด ใส่หลายก็เผ็ดหลาย ผักของเฮามันแซ่บ แซ่บ มา มา มากินนำกัน มากินแซ่บๆนำกัน มาเด้อ มีส้มผักพร้อม ส้มละ มา มา มากินนำกัน มากินแซ่บๆนำกัน มาเด้อ มีส้มผักพร้อม แซ่บๆ ป่นปลา บ่มีปลาทู ป่นปลาซาบะ หอมคล้ายๆปลาทูล่ะ ดูสด เฮาก็มีผักขมลวก แตงกวา บรอกโคลี แรดิช พริกแค่ค่ะ เนี่ยมันแซ่บ แซ่บ ส้มพอดีเลย ดูสด ส้มผัก แซ่บๆ ป่นปลา บ่มีปลาทู ป่นปลาซาบะ หอมคล้ายๆปลาทูล่ะ ส้มพอดีเลย ดูสด ไว้เลยล่ะ แซ่บแซ่บ บ่มีหยังกินกับขนมเส้นนี่แหล้ว มาเพื่อนๆวันนี้จะมากินขนมจีน ขนมจีน แล้วก็ป่นปลา แซ่บๆน้ำกัน พริกผงนะคะไม่ต้องใส่หลายมันเผ็ด ใส่หลายกับเผ็ดหลาย ผักของลูกโดด แล้วก็มีสมผักสมผักทำเองจ้า จ้า แล้วก็มีสมผักสมผักทำเองจ้า จ้า อากาศดีดีมื้อนี้ก็ไปเก็บหมากกะทันอีกแล้วไปหาเลาะพาเก็บผลไม้ป่าอีกแล้ว กลับมาก็หิวข้าวจ้า แซ่บๆป่นปลา บ่มีปลาทู ป่นปลาสบะ หอมคล้ายๆปลาทูล่ะ อากาศดีดีมื้อนี้ก็ไปเก็บหมากกะทันอีกแล้วไปหาเลาะพาเก็บผลไม้ป่าอีกแล้ว กลับมาก็หิวข้าวจ้า มาเพื่อนๆวันนี้จะมากินขนมจีน ขนมจีน แล้วก็ป่นปลา ครับส่งพักเขาก่อน แค่ค่ะ แซ่บๆป่นปลา บ่มีปลาทู ป่นปลาสบะ หอมคล้ายๆปลาทูล่ะ สมผักข้างเองด้วยเนี่ย สมพอดีเลย แค่ค่ะ มื้อนี้ได้หัวน้อยหน่อยแรดีก็ได้ เอาซ้อนมาใส่แบบนี้ มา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 เอากับมีผักขมลวก แตงกวาบรอกโคลี แรดิช แซ่บๆป่นปลา บ่มีปลาทู ป่นปลาสบะ หอมคล้ายๆปลาทูล่ะ สมละ เนี่ยมัน แซ่บ แซ่บ น้ำพริกปลานะจ๊ะ เฮ็ดน้ำยาเนี่ยป่นปลาเลยจ้า ป่นปลา บ่มีหยังกินกับขนมเส้นนี่แหล้ว มื้อนี้ได้หัวน้อยหน่อยแรดิชก็ได้ เอาซ้อนมาใส่แบบนี้ มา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  พริกแค่ค่ะ สมพอดีเลย อากาศดีดีมื้อนี้ก็ไปเก็บหมากกะทันอีกแล้ว ไปหาเลาะหาเก็บผลไม้ป่าอีกแล้ว กลับมาก็หิวข้าวจ้า มาเพื่อนๆ วันนี้จะมากินขนมจีน ขนมจีน แล้วก็ป่นปลา น้ำพริกปลานะจ๊ะ เฮ็ดน้ำยาเนี่ยป่นปลาเลยจ้า ป่นปลา ครับ ส้มผักเข้ากัน แซ่บๆ นำกัน พริกผงนะคะ บ่ต้องใส่หลายมันเผ็ด ใส่หลายก็เผ็ดหลาย ผักของ แซ่บๆ ป่นปลา บ่มีปลาทู ป่นปลาซาบะ หอมคล้ายๆ ปลาทูล่ะ มื้อนี้ได้หัวน้อยหน่อยแรดิชก็ได้ เอาซ้อนมาใส่แบบนี้ มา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  มาเลยล่ะ แซ่บแซ่บ มาจ้า มาแซ่บๆ นำกัน บ่มีหยังกินกับขนมเส้นนี่แหล้ว ส้มผัก เฮาก็มีผักขมลวก แตงกวา บรอกโคลี แรดิช พริกแค่ค่ะ มาเพื่อนๆวันนี้จะมากินขนมจีน ขนมจีน แล้วก็ป่นปลา จมแล้ว เราก็มีผัก